สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 พฤษภาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ผีทุ่มซื้อซันโชก่อนฮาแลนด์รอปีหน้านะจ๊ะ โดยเงินที่ทางเดลี่เมลได้ผมรายงานมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทุ่มเงินเพื่อจะดึงตัวเจดอนซันโชมาร่วมทีม ส่วนเอริกบาฮาแลนด์นั้นไว้รอปีหน้ากันดีกว่า โดยงานนี้ทางนารอมนะฮะตกเป็นข่าวได้ดำเนินการวางแผนเสริมทีมเพื่อฤดูกาลต่อไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเขานั้นได้หารือกับทางจอห์นเบอร์ทัฟผู้อำนวยการการกีฬาในการดึงตัวซันโชคนนี้มาร่วมทีมให้จงได้ โดยแม้ที่ผ่านมาทางแฮร์รี่เคนจะถูกโยงกับทางปีศาจแดง แต่ในรายของเดลี่เมลได้เผยมาว่าโซชานั้นยังได้ซันโชมากกว่า และก็ยกให้ปีกทีมชาติอังกฤษของดอร์ทมุนด์เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของพวกเขา ซึ่งในกรณีของกองหน้าตัวเป้า โซชายังคงวางใจเอสันคาวานี่ที่เพิ่งต่อสัญญา 1 ปีออกไป โดยเขาจะได้ปีกขวาวัย 10 ปีรายนี้มาทำงานร่วมกับทางฮอกอุรุกวัย มาคัสแรชฟอร์ด เมสันกรีนวูด และก็อองโฮดี้มัสยาน นอกจากนั้นสื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าโซชา มีแผนขั้นต่อไปในการเดินหน้าคว้าตัวฮาแลนด์หัวหอกดอร์ทมุนด์ในปีต่อไป และที่ผ่านมาสื่อเชื่อมาว่านักเตะชาวนอร์วีเจียนนั้นมีค่าสัญญาประมาณ 65 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยกว่ามูลค่าตลาดในตอนนี้ แต่พวกเขาต้องเจอกับการแข่งขันจากหลายๆสโมสร อาทิเช่นเรอัลมาดริดซึ่งจ้องตาเป็นมันเลย อย่างไรก็ตามโซชาหวังว่าเขานั้นจะใช้สายสัมพันธ์ในอดีตในการเจรจากับทางฮาแลนด์อีกครั้ง และตัวแทนนักเตะเพื่อจูงใจให้มาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้จงได้ในช่วงซัมเมอร์หน้า เป็นว่างานนี้นะผมซัมเมอร์นี้นะฮะอาจจะเห็นซันโชประมาณ 90% แล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริง อย่างที่น้าลูกอมได้โม้เอาไว้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยฮีตันได้สัญญา 2 ปีรอเซ็นช่วงเดือนหน้านะ โดยงานที่ทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษตีข่าวมาว่าทอมฮีตันเตรียมรับสัญญา 2 ปีในการกลับมาค้าแข้งกับทางแมนยูอีกครั้ง โดยนายทวารวัย 15 ปีรายนี้เคยเป็นแข้งเยาวชนของปีศาจแดงตอนอายุ 16 ปี เมื่อปี 2002 แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่กับทีมไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ได้เลย และก็โดนปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวมาใช้งานตลอดทั้งกระทั่งปี 2010 และก็ได้ย้ายออกไปเล่นกับทางคาร์ดิฟซิตี้ โดยปัจจุบันสัญญากับทางแอสตันวิลล่านั้นจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อมีข่าวหนักมาว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมกลับมาอยู่ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง จากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีตีข่าวมาว่าทางฮีตันจะรับสัญญา 2 ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีก 1 ปี โดยจะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการ หลังจากกลับจากพักร้อนในช่วงเดือนหน้า สำหรับทางแมนยูนั้นเตรียมเสียเซอร์คิโอ โรเมโลรวมถึงลีแกรนที่เตรียมอำลาทีมไป โดยคาดกันว่าดาบิด เดเคอาอาจจะเป็นอีกคนที่เก็บข้าวของออกจากทีมไปด้วยนะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางฮีตันคนนี้เข้ามานะฮะ จะมาแย่งอาชีพของทางลีแกรนที่เป็นคนถือป้ายเปลี่ยนนักฟุตบอลไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ผีแดงมีลุ้นจริงๆนะเนี่ยสื่อผู้ดีวิเคราะห์โรนัลโดอาจจะลายูเว่หลังอารากีหวนรับตำแหน่งกุนซืออีกครั้ง โดยสื่อดังแดนผู้ดีมากันวิเคราะห์นะครับว่าคริสเตียโน โรนัลโดอาจจะออกจากทางจูเวนตุสหลังจากทางมัสซิมิเลียโน อาเรกีหวนกลับไปรับตำแหน่งกุนซือของทีมกันอีกครั้งพร้อมเชื่อมาว่าปีศาจแดงมีลุ้นจะดึงซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสกลับไปร่วมทีมได้ โดยเดลี่มิเรอร์นะผมเดลี่เอ็กซ์เพรสนะฮะสองสื่อชื่อดังอังกฤษ วิเคราะห์มาว่าแมนยูอาจจะมีหวังในการคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดกลับไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากยิ่งขึ้น หลังจากจูเวนตุสเพิ่งจะปลดอันเดรปิโลออกจากตำแหน่งไป และก็แต่งตั้งมัสซิมิเลียโน อาเรกีคุมทีมอีกรอบ ซึ่งเดอะมิเรอร์ระบุเลยว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคม พาเวล เนดเวดรองประธานสโมสรจูเวนตุสให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะไม่ปลดปิโลพร้อมให้คำมั่นมาว่าสโมสรยังไว้วางใจให้เขาทำงานต่อไป ขณะที่ทางโรนัลโดนั้นเป็นคนที่จะไม่ถูกแตะต้องอย่างเด็ดขาด และเขาจะอยู่กับทีมต่อไปอีกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารม้าลายกลับลำเรื่องปิโลไปแล้วนะฮะ จึงอาจตัดสินใจยอมปล่อยให้ทางโรนัลโดนั้นย้ายทีมได้เช่นเดียวกัน อีกทั้งฟุตบอลอิตาลีเคยรายงานมาว่าอาเดกีนั้นไม่ชอบโรนัลโดนัก และเคยบอกกับสโมสรตอนคุมทีมรอบแรกแล้วว่า ผู้บริหารไม่ควรซื้อโรนัลโดมา เพราะมองว่าเขาจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทีม เนื่องจากยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูนั้นจะได้ทางโรนัลโดนี้กลับมาหวนคุมปีศาจแดงกันอีกครั้งไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แข้งแมนยูรายนี้ปัดตอบอนาคตพร้อมให้โซชาตัดสินใจเขา หลังจากที่ต้องอยู่ไกลต้นสังกัดตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมา นักเตะรายนี้ก็ยืนยันมาว่าอนาคตก็พร้อมจะให้ทางบอร์ดบริหาร และกุนซือปีศาจแดงเป็นคนตัดสินใจแล้ว โดยดิโอโก้ ดาโลตแบ็คขวาของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันถูกต้นสังกัดส่งตัวไปให้กับทางปีศาจแดงดำ เอซีมิลานยอดทีมจากทีมเกาโชสลาตรียืมตัวไปใช้งาน ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าเขาขอไม่ออกความเห็นใดๆกับสถานะของตนเองในสั้นหน้า ส่วนจะได้เล่นอยู่ที่ไหนนั้นแบ็คขวาชาวโปรตุเกสรายนี้ได้เผยมาว่า เขาจะให้ทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดง ผู้ถือสัญญาหลักเป็นคนตัดสินใจทั้งหมดเลย โดยทางแบ็คขวาสัญญาเช่าของทางเอซีมิลานได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อท้องถิ่นในอิตาลีเอาไว้ว่า ผมอยากจะเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้น ส่วนการได้สัมผัสเซเรียอานั้น ผมว่าคนอิตาเลียนรักเกมลูกหนังเป็นอย่างมาก พวกเขาพูดถึงมันเสมอ ถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนี้ ถือเป็นประสบการณ์อันน่าทึ่งสำหรับภาพรวมบนสนาม โดยเชื่อมาว่าพัฒนาการขึ้นในเรื่องของแท็กติก พวกเขาให้ความสำคัญเรื่องเกมรับ ผมได้เรียนรู้มันที่นี่ และเป็นการพัฒนาคุณภาพไปในตัวด้วย และก็ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่เกิดขึ้น และยังมีการเพชชิ่งสูง และยิงบอลกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้น ก็อยากจะบอกว่าเป็นช่วงเวลา1ปีที่คุ้มค่าที่จะเจอมิตรภาพดีๆมากมายนับเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เล่นให้กับทางมิลาน แต่ตอนนี้ในหัวของผมนั้นคิดถึงทัวร์นาเมนต์ยูโร ส่วนเรื่องอนาคตนั้นไม่ทราบจริงๆ บทสรุปนี้จะเป็นอย่างไร โดยที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางนารุอมนั้นกุนซือปีศาจแดงแมนยูได้ออกมาเปิดเผยมาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ไปดึงเอาตัวแบ็คขวาชาวโปรตุเกสอย่างทางเดโก้ดาโรดกลับมาใช้งานในซีซั่นหน้าหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมกับทางเอซีมิลานในซีซั่นที่ผ่านมา โดยที่ผลงานกับทางปีศาจแดงดำในซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 34 นัดซัดไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ และก็พาทีมเอซีมิลานจบอันดับที่ 2 ในลีกพร้อมขอบคว้าตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าอีกต่างหากนะครับ เป็นว่างานนี้ที่ผมทางดิเอโก้ดาโลนะฮะดูแล้วอนาคตนั้นต้องเป็นยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชิประยะ 40 หลา คาวานี่คว้าประตูยอดเยี่ยมในช่วงเดือนปิดของซีซั่น โดยงานนี้ทางแฟนบอลแมนยูมีอะไรให้ชื่นใจกันบ้างนะฮะหลังจากที่เอดิสันคาวานี่ ซิลลูกยิงสุดงดงามในช่วงเดือนส่งท้ายซีซั่นนี้จากการชิปไกล 40 หลาอย่างเหนือชั้นในเกมพบกับทางฟูแล่ม โดยทางอีสันคาวานี่กองหน้าของทางแมนยูคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำช่วงเดือนพฤษภาคมจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยประตูดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ 16 นะฮะในเกมที่ทางปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับทางฟูแล่มเป็น 1-1 เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังดาบิด เด เคอาเปิดมาให้กับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสสกิดต่อไปให้กับทางคาวานี่หลุดกระดักล้ำหน้าจากครึ่งสนามก่อนจะชิปบอลระยะ 40 หลาข้ามหัวอังฟองอาเลโอราในทวารเจ้าสัวน้อยเข้าประตูตุงตาข่ายอย่างเหนือชั้น โดยคาวานี่คนนี้นับเป็นนักเตะรายที่ 2 ของแมนยูที่ได้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมานะฮะต่อจากทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ได้จากเกมพบกับทางเอฟเวอร์ตันเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเอง ทั้งนี้หัวหอกทีมชาติชาวอุรุกวัยวัย 30 ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทางปีศาจแดงหลังย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยยิงไปทั้งสิ้นในภารกิจทั้งหมด 10 ประตู ส่งผลให้ได้ต่อสัญญาไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2022 กันเลยทีเดียวนะ ผมเป็นว่างานนี้นะฮะคาวานี่คนนี้ก็ได้ประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาล 2020 นั้นไปครองเป็นจนได้นะครับเพราะประตูลูกชิปสุดสวยของเขานั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ